ข้างในเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะมหาชนวนนะ เนี่ยข้างในเป็นเหรียญลูกตาเหรียญเนื้อนวะโลหะมหาชนวน ดวงตาพระลักษมี อ่าแล้วก็ ข้างหลังเป็นเบี้ย อ่าเบี้ยสามสิบสองฟัน อุดประหลอด ข้างในนี่อุดของอุดผงอุดอะไรเพียบเลยนะแล้วอุดด้วยชันโรง ถัก พอกผงแล้วก็ลงรักปิดทอง
รักที่ลงก็ไม่ใช่ว่ารักธรรมดาอีกนะอาจารย์
<laughs> อ๋อ ไม่ใช่แบบทั่วไปด้วยนะบอกแล้วทำนี่ โอ้เอาเอาเถอะ
ทำทีวิ่งหนีกันหมด
เขาบอกว่าบ้าถึงที่สุดแล้วไปหยุดที่โรงพยาบาลอ่ะเนี่ยของจริงเลย
อาจารย์ต้องบอกว่าเรื่องของเรื่องสนองอาจารย์เองเลย
ใช่สนองตัณหาที่กูอยากได้กูเองไอ้เอพูดถูก บอกเลยค่าทำตลับกูโคตรแพงอ่ะกูไปทำตลับไว้อ่ะเนี่ย เนี่ย ไอ้เลขข้างหลังนี่ไม่ต้องตกใจเพราะว่า จำนวนการทำเนี่ยคือเก้าร้อยเก้า หนึ่งพันตัว สร้าง หนึ่งพัน ตัวแล้วก็รันเลขมันจะมีเลขต่ออยู่ในเหรียญคชลักษมีเพื่อเป็นเลขกำกับเลยว่าเป็นเป็นรันที่เท่าไหร่ วันหน้าเนี่ยเหรียญเบี้ยคชลักษมีเนี่ย จะอยู่ในรายการประกวดพระของโต๊ะมันตสยามทุกงาน เนี่ยจะมีเบี้ยคชลักษมีลงประกวดด้วย อ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครได้ไปเนี่ยวิธีการได้รางวัลของเบี้ยคชลักษมีการประกวดพระเนี่ย คือทองต้องอยู่สภาพเดิมได้ไปก็พยายามถนอมพระหน่อยไปเลี่ยมกรอบทำอะไรให้มันสวยงาม ใช่ไหมไปทำอะไรให้มันสวยงาม เพราะฉะนั้นเบี้ยคชลักษมีเนี่ยถ้าใครอยากจะเช่าเนี่ยตอนนี้ก็คือสามารถเช่าได้เลย อ่า ลูกละก็คือเราเรียกมันว่าลูกนะเบี้ยคือหนึ่งหนึ่งลูกหรือหนึ่งตัวแต่เนี่ยมันนับเป็นลูกเพราะมันมี มันเป็นเหมือนดวงตาคนเป็นแก้วตาคน เราต้องเราทำข้างหลังเนี่ยเหรียญเนี่ยให้เหมือนเป็นดวงตาเบี้ยเนี่ยถักก็ให้เหมือนดวงตาคนเลยเห็นไหมเป็นตาที่สามที่มองลงมาประทานพรลงมา เบี้ยพระศรีหรือเบี้ยคชลักษมีเนี่ย เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ พระลักษมีนี่เขาเชื่อว่าสิ่งที่เราเห็นในโลกเป็นสีต่างๆเนี่ยเกิดมาจากพระลักษมี อ่าเกิดมาจากพระลักษมีเพราะฉะนั้นพระลักษมีถึงเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์เหรียญเหรียญที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นเหรียญคชลักษมี คำว่าคชลักษณ์คชะก็คือช้างคชลักษณ์เนี่ย ช้างที่มีมงคลเนี่ยเขาจะบอกมีคชลักษณ์ถูกตามโน่นนี่นั่น คำว่าคชลักษณ์ของของช้างเนี่ยก็เปรียบเสมือน อ่าไม่ใช่เปรียบเสมือนเขาเปรียบอุปมาอุปไมยว่าอ่าเป็นบริวารแห่งพระลักษมีช้างนี่มีหลายตระกูลมีหลายเผ่าพันธุ์มีหลายชั้นวรรณะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคชลักษมีก็คือเป็นลักษมีแล้วก็มีช้างเทคนโทน้ำ เขาเรียกตาพระคชลักษมี อ่าเป็นตาแห่งความอุดมสมบูรณ์ การที่มาอยู่ในเบี้ยเนี่ยเบี้ยก็จะหนักไปทางเรื่องของความอุดมสมบูรณ์โชคลาภเงินทองเมตตามหานิยมโภคทรัพย์แล้วก็กันคุณไสยแคล้วคลาดคงกระพันคือมันจะครบหมดอ่ะ คงกระพันนี้เกิดมาจาก คุณสมบัติ คุณวิเศษของประหลอดกับผงที่พ่อเกี่ยวกับเรื่องเมตตาและก็คงกระพัน มหาอำนาจ ต่างจากเบี้ยคู่ชีวิตไหม เบี้ยคู่ชีวิตเนี่ยมันจะไม่ใช่เบี้ยคชรัศมีเบี้ยคู่ชีวิตเนี่ยมันเป็นวิชาพระควจันทร์ของพราหมณ์ มันจะเป็นอีกแนวหนึ่งเบี้ยคู่ชีวิตเนี่ยมันจะเป็นเบี้ยสองตัวประกบกัน เขาเชื่อว่าเบี้ยตัวหนึ่งเป็นตัวแทนพระลักษมีเบี้ยตัวหนึ่งเป็นตัวแทนของอ่าเมียของพระศิวะพระอุมา มาประกบกันก็เหมือนกับพี่กับน้องเขาเป็นพี่น้องกันนะอ่ามีมีเทพแห่งความทำลายล้างและก่อเกิดกับมีเทพแห่งความอ่าเพิ่มพูนความเป็นมงคล ก็เลยกลายเราในตำนานเขาเรียกเบี้ยอ่าคู่ชีวิต อ่าเป็นเบี้ยคู่ชีวิตแต่ปัจจุบันเนี่ยคนทำปลอมจนแยกไม่ออกแล้วนะ เบี้ยคู่ชีวิตเรามีทำปลอมในวงการพระเครื่องเยอะมาก ทุกวันนี้แยกเบี้ยคู่ชีวิตไม่ออกเพราะมันไม่มีอะไรเป็นเอกลักษณ์เลยคนเอาไปทำเบี้ยประกบถักเหมือนกันปิดลงรักเหมือนกันปิดทองกันก็จบเลยดูไม่ออกด้วยเหตุนั้นแหละเราก็เลยสร้างเบี้ยคชรัศมีและทำเหรียญปิดเพื่อตอกโค้ดตอกเลขลงไป ให้เป็นบรรทัดฐานให้คนเล่นกันได้ในวันหน้า อ่าเบี้ยเบี้ยเบี้ยพระลักษมีนี่เราสร้างแต่ละครั้งนี่น้อยมากมีครั้งเนี้ยที่สร้างเยอะเลยเพราะว่าอ่ามีเวลาในการเตรียมตัวในการสร้างค่อนข้างนาน อ่าก็เลยสร้างเบี้ยพระลักษมีหรือเบี้ยคชลักษมีขึ้นมา อันนี้เรียกว่าเบี้ยคชลักษมีลูกละ สองพันห้าร้อย บาท โคตรคุ้มเลย ไอ้ไงจะเจอเฉพาะค่าทำนี่ก็หลายตังค์แล้วอะยังไม่ไม่นับค่านู่นนี่นั่นนะเนี่ย หลายตังค์นะ
นี่นับค่าสอแสวงหา
โอ้ สนองความความอยากอาจารย์แขกที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเบี้ยพระลักษมีเนี่ยตัวละ สองพันห้าร้อย บาท อ่าตัวละ สองพันห้าร้อย บาทเพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็ติดต่อเพจเราเอง